ค่ะ สวัสดีค่ะ โหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะ เราก็มาราศีกรกฎกันนะคะ ในเดือนกรกฎาคม 2566 ค่ะ ดาวการเงินกุมลัคนาเลย ในตำแหน่งมหาจักร เป็นไฟในเรือนน้ำ ดาวพระอาทิตย์ตกน้ำเลยนะคะ อาทิตย์เมษกรกฎจะมียศลือขจร ขยันทำมาหาได้ เหนื่อยก็จริง แต่จะประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ กุมกับดาวพระพุธ ซึ่งเป็นดาวคู่นักวิชาการหรือดาวคู่พลังจักรพรรดิและดาวพระเกศด้วยดาวแห่งเทพเทวาอารักษ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมาประทานพรแก่เจ้าชะตา มีโอกาสในเรื่องของการเรียนการศึกษา โดยเฉพาะเรื่องแปลกๆ ลึกลับ หรือวิชาการในสิ่งลี้ลับ โหราศาสตร์ยังได้เลย ธรรมะก็ได้ เทพเทวาอารักษ์จะปกปักรักษาและประทานพรให้แก่เจ้าชะตา ในเดือนกรกฎาคมนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการแสวงหาเงิน แสวงหาความรัก และประสบความสำเร็จในเรื่องของการงาน งานคือเงิน เงินคืองานบันดาลสุข ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ เจ้าชะตาจะมีวาสนาในเรื่องของบ้านรถที่ดิน ทรัพย์สินสังหาริมทรัพย์ อสังหาริมทรัพย์ แต่ก็อาจจะมีความยุ่งยากในการทำมาหาได้ เพราะว่าดาวพระศุกร์เป็นน้ำในเรือนไฟ แต่ก็กุมกับดาวพระอังคาร อังคารเมษและสิงห์กันจะอนันต์ซึ่งศักดิ์ศรี เรียกว่าการเงินเนี่ยได้ไปจ่ายไปได้มาหมดไป เรื่องของความรักเนี่ยรักรักเลิกเลิกทุกทุกเศร้าเศร้าในเรื่องของความรักได้ หรือทุกระทมไม่ได้ดังใจ เพราะว่าดาวแห่งความรักคือเจ้าเรือนปัตตนิ ดาวพระเสาร์ที่เดิมเนี่ยได้ตำแหน่งพินทุบาท อาจจะเหนื่อยหน่อยในเรื่องของความรัก แต่ตอนนี้ดาวแห่งความรักตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2566 ดาวพระเสาร์ไปสถิตอยู่ในเรือนมรณะ จากที่รักๆเลิกเลิกอาจจะเลิกเลยก็ได้ ในปี 2566 เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรัก เป็นช่วงเวลาแห่งการแสวงหาเงินและแสวงหาความรักด้วย สุขปากหวานอังคารรับเอา อังคารเมษและสิงห์กันจะอนันต์ซึ่งศักดิ์ศรีกุมกับดาวพระศุกร์น้ำในเรือนไฟ การเงินเนี่ยได้ไปจ่ายไปได้มาหมดไปนะคะ ความรักก็รักๆเลิกเลิกทุกๆเศร้าๆ ทุกระทมขมขื่นก็อาจจะเกิดขึ้น ความไม่ได้ดังใจ หรือมีคู่ที่ผิดเพี้ยนเพศวุฒิวัยภาษาต่างภาษาต่างถิ่นแดนไกลก็อาจจะเกิดขึ้น หรือได้คนเก่าคนแก่มาเป็นคู่ครอง เพราะดาวความรักคือดาวพระเสาร์เนี่ยที่สถิตอยู่ที่ราศีมังกรในรอบ 30 ปี ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี ก็จริงแต่ก็ได้ตำแหน่งพินทุบาทด้วย น่าชื่นอกตรมมายาวนาน ไม่ทนแล้วเลิกแล้วไปเรือนมรณะแล้วนะคะ อาจจะมีการเดินทางไกลในเรื่องของความรักคู่ครองเกิดขึ้นก็ได้ เรื่องของความรักเนี่ยชาวราศีกรกฎลัคนาราศีกรกฎเนี่ยยังไม่เสถียรมีจิตใจที่ใฝ่ในเรื่องของการงานการลงทุน หรือการที่จะได้มีธุรกิจใหม่ๆ มีกิจกรรมกิจการใหม่ๆ การลงทุนใหม่ๆ การเปลี่ยนแปลงที่จะให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆ หรือสิ่งใหม่ๆ เกิดขึ้นในการดำเนินชีวิตหรือการงาน อาจจะเครียดหน่อยที่จะต้องช่วยดึงธุรกิจเก่าๆ เพื่อนเก่าๆ หรือสิ่งเก่าๆ ที่ยังต้องแบกรับภาระ แต่ก็จะผ่านไปได้ด้วยพลังแห่งดาวพระพฤหัสบดีที่ได้ตำแหน่งราชาโชคในเรื่องการงาน ในเรื่องของการเรียนการศึกษาก็มีโอกาสข้ามน้ำข้ามทะเลไปศึกษาต่อในแดนไกล หรือมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในเรื่องของการเรียนการศึกษา และจะประสบความสำเร็จ แต่ก็มีวาสนาในแดนไกลนั่นแหละ เพราะว่าดาวพระมฤตยูเนี่ยสถิตอยู่ในเรือนลาภะมีวาสนาในเรื่องบวชเรียนด้วย และที่ป่วยที่ไข้ก็มีโอกาสเจอยาดีหมอดีรักษาหาย เพราะพระพฤหัสบดีเป็นศิษย์ไข้หายเองคนยำเกรงจะรุ่งเรือง ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะให้ความช่วยเหลือหนุนนำเจ้าชะตา พาไปสู่ความเจริญได้ในทุกๆด้านหลังจากวันที่ 17 ตุลาคม 2566 ที่ดาวพระราหูยกย้ายเรือนจากราศีเมษไปสู่ราศีมีน จากเรือนกัมมะไปสู่เรือนสุภะ ดาวพระพฤหัสบดีก็จะเจิดจรัสสว่างเต็มที่เทพเทวาอารักษ์มาประทานพร ค่ะก็ขอให้ชาวราศีกรกฎลัคนาราศีกรกฎและทุกๆท่าน โชคดีมีความสุขกันทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ